กราบสวัสดีเจอกันอีกครั้งวันนี้เราอยู่ในเกมมีชื่อว่า ถ้าเต้นไม่ถ้าเต้นโดมเนาะ วัน วันนี้เรามาแจกนอนสู้ผีห้าอันดับอีกครั้ง ใครอยากเล่นก็ดาวน์โหลดเลยขอให้กดไลค์ถึงสิบถึงร้อยก็ได้นะ ไม่แค่ว่าให้แค่สิบไลค์นะผมขี้เกียจสิบไลค์ขอยอดวิวให้มันพันก็ได้นะฮะ คลิปนี้ไม่มีอะไรขอปิดคลิป ยาวนานก็ได้นะคะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มีด่านใหม่เข้ามาหมด มีห้าโหมดนะ และมีด่านอะไรต่างๆในเกม ไม่จะเป็นเกมอะไรหรือเกมนอนสู้ผีหรือเกมอะไร หรืออาจจะเป็นแอปหนังสือก็ตาม ให้ทุกคนเรียนหนังสือไว้เพราะว่าจะโง่หมดแล้ว ถ้าอยากเล่นก็ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปเลยนะครับนอนสู้ผีมีห้าอันนะฮะ ถ้าให้อ่านเป็นก็ยินดีด้วยนะสำหรับมดนี้นะ โอเคจบคลิปนี้บาย